พี่ชื่อรักนะคะ ค่ะ
ค่ะ
อายุ 44 ค่ะ ตอนนี้อยู่จังหวัดสระบุรีนะคะ คือพี่แต่งงานตั้งแต่ปี 49 นะคะ ก็ปล่อยให้มีน้องมาเรื่อยๆอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้แพลนว่าจะต้องมีตอนนี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขามาตอนไหนก็
อืม
ตอนนั้นอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ไม่คิดว่า เวลามันผ่านไปนานก็ไม่คิดว่าตัวเราเองจะเป็นคนแบบมีภาวะมีบุตรยากอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
พี่ก็ค่ะพอดีว่าก็ น้องก็ เห็นเพจเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่ก็เลยจากตอนแรกก็ยังไม่ได้ ติดต่ออะไรมานะ
แล้วปล่อยมีบุตรมานานหรือยังคะ
ก็ปล่อยมาตั้งแต่หลังแต่งงานเลยนะคะ
อืม
ตั้งแต่ปี 49อะค่ะ
ค่ะแล้วเคยคิดท้อไหมคะที่แบบว่าน้องไม่มาสักทีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าหลังๆเริ่มก็อายุมากแล้วก็เริ่มท้อนะคะ
เริ่มเครียดเนาะ
เริ่มท้อแต่ก็ใช่ ก็เลิกคิดไป
ค่ะแล้วอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ให้คุณนงรักอะค่ะตัดสินใจที่จะมาพบคุณหมอปวลิสาที่สุพรรณบุรีคะ
แต่เห็น แม่สามีอะค่ะมาคุยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แกก็พูดขึ้นมาว่า ควรจะมีสักคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ให้พี่ลอง ติดต่อหรือดูว่ามีหมอที่ไหนเกี่ยวกับมีรักษามีบุตรยากอะไรเงี้ยดูค่ะ พี่ก็เลยนึกถึงเพจของคลินิกเนี้ยค่ะ PWS เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยติดต่อเข้าไปอะค่ะ
แล้วก็มีการนัดหมายให้มาตรวจสุขภาพร่างกายก่อนเนาะจากเบื้องต้นผลตรวจสุขภาพร่างกายคุณนงรักเป็นยังไงบ้างคะจากที่คุณหมอแจ้งมา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือผลก็คือทางฝ่ายของสามีอะค่ะมีเชื้อน้อย
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วก็สำหรับคุณนงรักล่ะคะ
ก็ ฝั่งของทางพี่ก็ทางคุณหมอก็ไม่ได้ว่าไงนะคะ
อ๋อ
แต่อาจจะมีเรื่องกับอายุที่ว่า
ใช่ใช่
จำนวนไข่อาจจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้อยลงใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็เลยคุณหมอก็บอกว่าไม่แนะนำเรื่อง IUI ค่ะเพราะว่าเชื้อน้อยเนี่ยคือคงไม่เหมาะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็แนะนำเป็นวิธีเด็กหลอดแก้วเนาะ
ค่ะ ใช่เข้าสู่กระบวนการซี่เลย
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวจะให้น้องมีนนะคะผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านเด็กหลอดแก้วหรือเลือกอีกแบบหนึ่งก็คืออิกซี่นะคะอธิบายขั้นตอนกระบวนการให้กับ
ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็คืออันดับแรกนะคะเราก็จะให้คนไข้อะค่ะ หรือว่าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือคู่ใหม่ทั้งพี่ผู้หญิงแล้วก็พี่ผู้ชายเข้ามาตรวจสุขภาพก่อนเนาะเพื่อประเมินภาวะของการมีบุตรยากนะคะแล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็จะฉีดยากระตุ้นไข่นะคะประมาณ 10-12 วัน แล้วก็เราก็จะนัดกันไปเก็บไข่แล้วก็เลี้ยงตัวอ่อนนะคะพอหลังจากที่เราได้ตัวอ่อนแล้วเนี่ยเราก็จะส่งตรวจโครโมโซมให้กับคนไข้นะคะเพื่อดูว่าตัวอ่อนที่เราได้เนี่ยค่ะมีความผิดปกติไหมเด็กเป็นดาวไหม ที่สำคัญเราก็จะรู้เพศน้องก่อนเนาะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเลือกตัวอ่อนฉีดกลับเข้าสู่โพรงมดลูกให้กับแม่และทางคลินิกเราเนี่ยค่ะก็จะดูแลตั้งแต่ ตั้งครรภ์ฝากครรภ์ยันน้องมารับวัคซีนเด็กเลยค่ะประมาณนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะคุณมิ้น
ก็คือว่าต้องงดการมีเพศสัมพันธ์กันมาก่อนประมาณ3วันนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนะคะแล้วก็ทานยาบำรุงวิตามินที่คุณหมอให้ไปประมาณนี้ค่ะพี่มิ้น
จ้ะแล้วเดี๋ยวกลับมาที่คุณนงรักนะคะ
ได้ค่ะ
คุณนงรักทำอิกซี่ประมาณกี่รอบคะ
ค่ะ รอบสองรอบเลยค่ะ
สองรอบนะคะรอบแรกได้ตัวอ่อนสองตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้
จ้ะแล้วก็ใส่ไปแล้ว
ใช่
ใส่ไปแล้วก็ตั้งครรภ์ประมาณ6สัปดาห์เนาะของคุณนงรัก ใช่แล้วก็เกิดภาวะแท้งคุกคามมา
ใช่ใช่
ได้ใช่ไหมคะแล้วก็คุณนงรักก็มีแผนที่จะสู้ต่ออีกรอบหนึ่งโดยการทำเด็กหลอดแก้วอีกรอบหนึ่งกระตุ้นไข่อีกรอบหนึ่งใช่
ค่ะครั้งที่สองค่ะ
ก็ ใช่รอบที่สองได้ตัวอ่อนกี่ตัวจ๊ะ
ตัวอ่อน รู้สึกถ้าจำไม่ผิดหกมั้งคะ
หกตัวใช่ไหมคะแล้วก็
เออไม่แน่ใจค่ะ
ตรวจโครโมโซมใช่ไหมคะ
ตรวจโครโมโซมค่ะ
ค่ะตรวจโครโมโซมได้
เหมือนกับมัน ผสมแล้วได้ทั้งหมดสี่ตัวอ่อนไงอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
ส่งตรวจโครโมโซมหมดเลย
ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ตัดสินใจใส่ตัวอ่อนในรอบนี้ด้วยเนาะ
แล้วก็ ใช่
ค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จในรอบนี้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนประสบความสำเร็จคุณนงรักอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นประมาณ42 41 42อ่ะ
41 ย่างเข้า 42
สองเริ่มทำ 41ก็ประมาณ 42อ่ะ
ใช่แล้วก็ฝากครรภ์ที่คลินิกเราเลยเพราะว่าอยากจะให้คุณหมอดูแลทุกขั้นตอนนะคะแล้วก็คลอดกับคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จ้ะ คุณนงรักมีเคล็ดลับหลังจากการดูแล ในขณะที่ตั้งครรภ์อยู่ไหมคะแบบว่าดูแลยังไง ทำไมถึงน้องเกิดมาสมบูรณ์อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วคุณแม่มีความคิดแล้วก็มีความสุข happy ในขณะที่ตั้งครรภ์จ้ะ
ก็ มีความสุขตั้งแต่รู้ว่าเขา มาอยู่
อืม
ก็พยายามทำตัวตามสบายนะคะแล้วก็ไม่คิดไม่เครียดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คุณหมอก็แนะนำให้ กินอาหารที่มีประโยชน์อะไรเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพอเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากมีบุตรคุณนงรัก
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ ที่แบบว่าน้องมาแล้วนะหลังจากที่เรารอมานาน
รู้สึกว่า ครอบครัวตัวเองสมบูรณ์ขึ้นนะคะ
อื
แต่ที่บ้านจากที่เคยอยู่กันสองคนสากับสามีเนี่ยค่ะก็ไม่เหงาละมีเจ้าตัวน้อยประจำบ้านนะ
ม อืม หลังจากนี้นะคะจะให้คุณนงรักฝากถึง
ค่ะ
คนไข้ที่เขาแพลนที่จะมีบุตรนะคะ คือตอนนี้สมมุติว่ามีคนกำลังท้ออยู่ว่าไม่มาน้องไม่มาสักทีทำไมถึงมีบุตรยากนะคะเดี๋ยวให้คุณนงรักให้กำลังใจคนไข้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ
อยากให้ ค่ะ อยากให้กำลังใจนะคะเพราะว่าตอนแรกพี่ก็รอบแรกพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็ท้อเหมือนกัน แต่พอมาคิดดูอีกทีคือมันเหมือนกับว่าเราก็อายุเยอะแล้วอ่ะ
ค่ะ
เราต้องถ้าไม่ทำอีกสักลองอีกสักครั้งหนึ่งอะค่ะมันก็จะ เสียโอกาสนะคะ ก็เลยลองดูอีกครั้งหนึ่งเนี้ยค่ะเพราะว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะผู้หญิงเนี้ยคุณหมอบอกอยู่ว่าถ้ายิ่งอายุมาก จำนวนไข่ก็จะยิ่งลดลงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่ก็เลยตัดสินใจทำก็ไม่อยากให้ท้อนะคะถ้า ใครที่คิดจะทำก็รีบมาติดต่อทางคุณหมอเลย เพราะว่าจะได้ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับครอบครัวสมบูรณ์เหมือนพี่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณนงรักนะคะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในวันนี้แล้วก็เป็นแขกรับเชิญที่มีเกียรติสำหรับทาง
ค่ะ
PWSClinic เราอย่างมากเลยค่ะเดี๋ยวถ้าคุณนงรักว่างๆก็เข้ามา
ค่ะ
พบคุณหมอได้นะคะพาน้องมาเยี่ยมคุณหมอได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลังรับชมคลิปดีๆจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ PWSClinic ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ทีมงานมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะคะ